สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ก็มาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลาเย็นนะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับ เป็นหลากหลายเรื่องราวนะครับ ที่เป็นเรื่องราวของดีลการย้ายทีมนะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะ ที่ข่าวที่เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆในวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องราวของลิโอเนลเมสซี่ครับ วันนี้เมสซี่ทำสถิติใหม่นะครับก็ไม่มีใครในโลกนี้ทำได้อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นสถิติอะไรนะครับ ทำลายเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เรื่องราวของเควินเดอบรอยน์นะครับ แฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย เตรียมเฮได้เลยนะครับ ว่าเดอบรอยน์รับปากนะครับว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่แน่นอนนะครับ สัญญาฉบับใหม่ถึงปีไหนเนี่ย เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ แต่ค่าเหนื่อยยังไม่เปิดเผยนะ ในสื่อก็พอจะคาดเดาได้ แต่ผมเอาแค่ปีพศแล้วกันที่จะต่อสัญญานะครับ เรื่องราวของโมเมนต์ซาร่ายังคงเป็นประเด็นสำคัญนะครับ เพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยในสื่อบอกไว้ว่าได้ยื่นข้อเสนอให้นะครับ แต่ไม่ใส่ค่าเหนื่อยนะ เออ ตรงเนี้ยสำคัญเหมือนกันนะครับ แล้วก็เรื่องราวของแจ็คกิลลิสกับลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นไปได้ไหมนะครับ เพราะเมื่อเช้านี้แมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ต้องการเซ็นสัญญากับแจ็คกิลลิส ลิเวอร์พูลจะสู้เขาหรือเปล่านะครับ แล้วก็เรื่องราวของอ่าโชเซ่มูรินโญ่กับดาลี่เอลี่ยังไงต่อนะครับ มันจะมีอยู่ห้าดีลนักเตะที่โค้ชไม่ต้องการนะครับ เดี๋ยวมีรายละเอียดทุกคนเลยนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมกันช่วงเย็นวันนี้กันนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ ผมเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของสโมสรเรอัลมาดริดก่อนนะครับ เรอัลมาดริดในวันนี้นะครับ ฟลอเรนติโน เปเรสครับ ประธานสโมสรเรอัลมาดริดนะครับ ก็ได้ออกมาเรียกร้องนะครับ ให้ดำเนินการ ซุปเปอร์ลีกยุโรป งงไหมครับซุปเปอร์ลีกยุโรปคืออะไร ก็คือการแข่งขันฟุตบอลนะครับ ในรูปแบบของเหมือนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นแหละ แต่จะไม่เอาทีมที่ no name มาเล่น จะเป็นยักษ์ใหญ่ของยุโรปเท่านั้นนะครับ เปเรสได้บอกนะครับว่าโปรเจกต์นี้เองเนี่ยมันถูกลืมไปแล้วนะ เปเรสให้สัมภาษณ์กับสื่อในวันนี้นะครับว่า European Super League นะครับต้องกลับมาเริ่มต้นกันอีกครั้งแล้วนะครับ เพราะว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยเงียบหายไปนั่นเองนะครับ เปเรสกล่าวว่าเขาเข้าใจนะว่าทุกทีมเนี่ยโดนสถานการณ์ของโควิดเล่นงาน เรอัลมาดริดก็เช่นกันนะครับ แต่เปเรสกลับมองอย่างนี้นะครับ เปเรสมองว่าการที่ให้ยอดทีมของแต่ละลีกเนี่ย มาแข่งขันกัน มันเป็นการกระตุ้นรายได้ หนึ่ง ถ้าสถานการณ์ควบคุมได้มันก็ต้องมีคนดู สอง เงินรางวัลที่จะได้ สาม อะไรหลายอย่างที่เกิดเป็นรายได้นะครับมันสามารถที่จะพยุงสโมสรยักษ์ใหญ่ได้ทุกทีมนะครับนี่คือเหตุผลที่ต้องมีซูเปอร์ลีกอีกครั้งนะครับ เปเรสเชื่อว่านะครับเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะเพราะมันเป็นเรื่องของการพักเบรกโควิดเราจะได้มีเวลาที่จะมาหารือและวางแผนร่วมกันนั่นเองนะครับ ทุกคนไม่อยากให้ไวรัสมาระบาดหรอกแต่อย่าลืมว่า ทุกอย่างนะครับมันจะต้องเกิดจากความร่วมมือนะครับวันนี้เรอัลมาดริดเป็นตัวตั้งตัวตีนะในการทำให้เกิดยูโรเปียนซูเปอร์ลีกกลับมาเกิดขึ้นนะครับก็ตอนแรกมันเงียบไปนั่นเองนะครับวันนี้ เปเรสของเรอัลมาดริดเป็นคนรื้อฟื้นโครงการนี้ให้ ให้เราทราบนะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของลิโอเนลเมสซี่กันนะครับหกสี่สี่ ไม่ใช่หวยนะครับ เมื่อวานก่อนนู้นหกสี่สามวันนี้หกสี่สี่นะครับ ลูกยิงประตูนะครับที่เป็นสถิติใหม่ของผมเชื่อคำว่าของโลกเลยก็ได้นะครับที่เจ้าของเดิมคือเปเล่เนี่ยยิงไว้สูงสุดให้กับสโมสรเดียวนะครับวันนี้เมสซี่นะครับได้ยิงได้ยิงประตูนะครับในเกมที่เจอกับ เรียลบาโยลิดเหรอ น่าจะใช่นะครับก็ เมสซี่เนี่ย ยิงประตูในทีที่หกสิบห้านะครับเป็นประตูที่หกร้อยสี่สิบสี่ ในการเล่นให้กับสโมสรบาร์เซโลนาสโมสรเดียวนะครับก็ทำลายสถิติของเปเล่ลงเรียบร้อยนะครับจบเกม บาร์เซโลนาชนะเรอัลบายาโดลิดไปสามประตูต่อศูนย์นะครับเมสซี่ยิงประตูลูกนี้ด้วยเป็นลูกที่หกร้อยสี่สิบสี่ มากที่สุดละในโลกนี้นะครับที่ยิงประตูได้นะครับ ลิโอเนลเมสซี่นะครับได้ทำลายสถิตินะครับลูกยิงประตูสูงสุดของอ่าเขาเรียกว่าไงเล่นให้สโมสรเดียวและยิงประตูมากที่สุด ของเปเล่เนี่ย ที่บันทึกไว้ในสถิตินะครับคือหกร้อยสี่สิบสาม เมสซี่คือหกร้อยสี่สิบสี่นั่นก็หมายความว่าเมสซี่เนี่ยเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดกาลในการเล่นให้กับหนึ่งสโมสรสั้นๆง่ายๆ เปเล่ของเปเล่เนี่ยลูกยิงประตูรวมของเขาคือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม ประตูนะครับก็ตอนนี้เองเนี่ยถามว่าเมสซี่มีโอกาสจะยิงเท่ากับเปเล่ไหม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม ประตูเนี่ยผมเชื่อว่า มันก็มีความเป็นไปได้นะถ้าเล่นในลีกที่มันแบบว่าไม่แข็งแกร่งมากเกินไปนะครับเพราะว่าตอนนี้เมสซี่ก็อายุเท่าไหร่นะสามสิบสามปีละประมาณนี้ประมาณนี้นะจริงๆน่าจะประมาณสามสิบสอง สามสิบสามนะครับก็ตามรายงานจากมาก้านะว่า เมสซี่ได้บอกนะครับว่าเขาเองเนี่ยกลับมามีชีวิตชีวากับบาร์เซโลนาอีกครั้งนะครับ ชัยชนะในแมตช์นี้เนี่ยสร้างสถิติและประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของตัวเขาเองด้วยนะครับก็ยินดีกับลิโอเนลเมสซี่ด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพของเชลซี ผมไม่ได้พูดเปิดประเด็นหรอกนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเรื่องราวของเอลลิงฮาลันด์นะครับดีแคไรส์ และเชลซีนะครับ ดีลนี้เนี่ยถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมก่อนอื่นเลยนะครับผมจะบอกว่าเชลซีมีสไตรเกอร์คือทีโม เวอร์เนอร์อยู่แล้วนะครับแต่วันนี้นะในปี สองพันยี่สิบสองเนี่ยเป็นกำหนดการที่ฉีกสัญญาฮาลันด์ได้นะครับวันนี้ยืนยันข่าวจาก Sky Sports นะครับว่าสโมสรเชลซีนะครับเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่สนใจที่ดึงตัวเอลลิงฮาลันด์มาร่วมทีมนะครับก็ผมเชื่อว่านะการฉีกสัญญาเนี่ยมันไม่ยากหรอกสำหรับเชลซีนะครับแต่ฮาลันด์จะเลือกใครแค่นั้นเองนะครับทีนี้ มาต่อกันที่ดีลของดีแคไรส์นะ ไรส์บอกไปแล้ว บอกกับทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วว่าเขาจะย้ายไปร่วมทัพเชลซีในเร็ววันนี้นะครับฉะนั้น ผมเชื่อว่านะการเสริมเอริงฮาลันด์ได้ของเชลซีสมมตินะ กับดีแคไรส์ที่ค่อนข้างที่จะน่าได้เพราะว่าเจ้าตัวนักเตะอยากไปอ่ะนะครับ มันเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมทั้งสองดีลนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอารอนแรมซี่นะครับวันนี้ลงสนามไปได้แค่สิบเก้านาทีโดนเปลี่ยนออกเลยครับทีนี้ไฮไลท์สำคัญเนี่ยไอการโดนเปลี่ยนออกในการลงสนามไปแค่สิบเก้านาทีเนี่ยมันดูถูกเขามากเลยนะสำหรับนักฟุตบอลเนี่ยนะครับแรมซี่เองเนี่ยระบายความโกรธด้วยการเตะขวดน้ำเลยนะครับในทีที่สิบเก้าเล่นไปแค่สิบเก้านาทีอะนะครับคืออันเดปิโดเนี่ยเปลี่ยนฮวนการาโดลงไปซึ่งมันเป็นนัดที่สองร้อยของฮวนการาโดพอดีนะครับผมไม่แน่ใจว่าอันเดียปิโดคิดอะไรอะแต่ถ้าผมเป็นแรมซี่นะที่รับค่าเหนื่อยอยู่ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยมันเป็นค่าเหนื่อยของซูเปอร์สตาร์ ซูเปอร์สตาร์ไม่มีใครพอใจหรอกนะครับถ้าโดนเปลี่ยนตัวออกนะครับก็นี่มันมีความหมายเป็นนัยสำคัญเหมือนกันนะครับว่าอาจจะเล่นไม่เข้าระบบทีมอะประมาณนี้นะก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับว่าใครสนใจอารอนแรมซี่นะครับก็สามารถเซ็นได้เลยทีนี้เนี่ยค่าเหนื่อยของอารอนแรมซี่นะครับหนาวเลย สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ชัดเจนตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมิเคลเตต้านะครับผมจะอธิบายอนาคตของอาร์เตต้าเราคงเดากันไม่ยาก มันมีอยู่สองทาง จบเกมแพ้แมนซิตี้เมื่อสิบชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย มีข่าวว่าจะปลดนะจะปลดตัวของมิเคลเตต้าเพราะผลงานไม่ดีอะแต่แต่ในสื่อที่ผมอ่านตอนนี้นะล่าสุด อาร์เตต้าจะได้รับอ่าเขาเรียกว่าไงอะเตรียมปรับโฉมอาร์เซนอลใหม่ผมย้ำอีกครั้งนะ ในช่วงเช้าเนี่ยมีข่าวว่าจะปลดออกแต่ช่วงบ่ายเป็นอย่างนี้ครับ อาร์เซนอลอาร์เตต้าเนี่ยจะได้รับงบประมาณในการเสริมทัพนักเตะสี่คน อาร์เซนอลเสริมสี่คนแล้วมาดูผลงานกันว่าอาร์เซนอลจะรอดชั้นหรือไม่นะครับก็ตอนนี้เองสถานการณ์ของอาร์เตต้าเนี่ยผมบอกได้เลยนะ เขาไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่หรอกนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับล่าสุดนะครับก็จำนวนการลงสนามของคูตินโญ่เนี่ยก็ใกล้ที่จะครบนะครับในการเหลืออีกสิบนัด ตอนนี้นะ ก็ต้องจ่ายเงินนะครับจ่ายเงินให้กับสโมสรลิเวอร์พูลจำนวนหนึ่งผมไม่ได้จำตัวเลขนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะประมาณสิบแปดล้านปอนด์ เอาง่ายๆอีกสิบนัดจะครบสิบนัดแล้วเนี่ย ถ้าครบต้องจ่ายสิบแปดล้านปอนด์นะครับให้กับสโมสรลิเวอร์พูลนี่คือหนึ่งในข้อตกลงที่บาร์เซโลนาทำไว้กับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรบาร์เซโลนากันบ้างนะครับ เรื่องราวของบาร์เซโลนาข่าวแรกในวันนี้เนี่ยก็คือข่าวของเลโอเนลเมสซี่นะครับที่ ยิงได้หกร้อยสี่สิบสี่ประตูนะครับตามที่ผมเกริ่นนำไปนะแต่ เป็นความเห็นของโรนัลด์คูมันครับ โรนัลด์คูมันนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อแบบชัดเจนนะครับว่า ในในโลกนี้นะสถิติต่างๆเนี่ยผมจะพูดได้เลยว่าเลโอเนลเมสซี่นะครับคือนักเตะที่เก่งกาจที่สุดในโลกในเวลานี้นะ เขายังคงมีความสุขกับเราที่นี่นะความคิดสร้างสรรค์ของเขาเป็นประโยชน์กับมาบาร์เซโลนาอย่างมากมายนะครับก็ถือว่าเป็นตำนานคนหนึ่งนะครับเป็นบทสำคัญของโลกนี้ว่า นักเตะที่เล่นเพียงสโมสรเดียวเนี่ย ที่ยิงประตูได้เกินได้ได้ทำลายสถิติของเปเล่นะก็คือมีแค่เลโอเนลเมสซี่คนเดียวเท่านั้นนะครับและสถิตินี้จะยังไม่หยุดนะครับก็ถือว่าเป็นความยอดเยี่ยมของเมสซี่โดยตรงนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของบาร์เซโลนากับรูดิเกอร์กันนะครับก็เรื่องราวของการเสริมทัพในตำแหน่งแดนหลังเนี่ยสโมสร บาร์เซโลนานะครับยังคงสนใจรูดิเกอร์อยู่เหมือนเดิมนะครับถึงแม้ว่าในตอนนี้เองเนี่ย เงินทุนที่จะต้องเซ็นกับรูดิเกอร์เนี่ย มันยังไม่ชัดเจนเลยนะครับแถมแถมจะต้องจ่ายค่าตัวของคูตินโญ่ให้กับลิเวอร์พูลอีกสิบแปดล้านปอนด์นะครับก็ตามรายงานจาก The Athletic นะครับว่า จริงๆรูดิเกอร์กับ ฟาเบียนชาเนี่ยนะครับก็ได้รับความสนใจจากบาร์เซโลนาเช่นกันทั้งคู่แต่ว่าไอ้ความชัดเจนน่ะ มันไม่ได้ชัดเจนทั้งคู่นะครับผมพูดนี่งงนะเอาง่ายๆสรุปนะบาร์เซโลนาที่มีดีลชัดเจนที่สุดก็คือกองหลังนะครับก็คือเอริกกาเซียของแมนซิตี้ทีนี้ดีลของรูดิเกอร์เนี่ยต้องดูเชลซีด้วยนะว่าเชลซีเนี่ยจะยอมขายหรือเปล่านะครับก็ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของห้านักเตะนะครับที่น่าจะถูกขายในเดือนมกราคมนี้เนี่ยห้าคนนี้น่าขายที่สุดเลยเพราะค่าเหนื่อยแต่ฝีเท้าระดับโลกทั้งนั้นเลยนะ คนที่หนึ่งเมซุตโอซิลนะครับเมซุตโอซิลเนี่ยเป็น playmaker ระดับ world class ที่ไม่สามารถร่วมงานกับมิเคล อาร์เตต้าได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรหรือสัญญาณอะไรก็ตามนะครับตัวของ อ่าเมซุตโอซิลเนี่ยก็จะไม่ได้ลงสนามให้กับอาร์เซนอลแบบชัดเจนยกเว้นนะเขา ถมคือเขาอาร์เตต้าจะต้องแบบ ยอมอะนะครับก็ผมเชื่อว่าอาร์เตต้าคงไม่ยอมหรอกนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะว่าโอซิลเนี่ยน่าจะย้ายออกนะครับ ส่วนคนที่สองนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่เราเห็นอยู่แล้วนะว่าเขาไม่ถูกกันนะก็คือดาเลเอลี่นะครับ ดาเลเอลี่นะครับวัยยี่สิบสี่ปีเนี่ยไม่ได้ลงสนามให้กับ สโมสรสเปอร์เนี่ยมาโอ้เป็นตัวจริงนะผมพูดถึงตัวจริงนะมานานมากมานานมากเลยแล้วก็ทีนี้เนี่ย ในสื่อบอกไว้เลยว่าครับว่าถ้าไม่ได้ลงสนามอย่างนี้นะครับอาลี่เองเนี่ยอาจจะไม่ได้รับการการันตีอะไรหลายๆอย่างนะครับก็รวมถึงแกเรธ เซาเกตด้วยเนาะที่เขามองอาลี่อยู่ทุกวันนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกคนนึงนะครับตัวเทพอย่างเจสซี่ลินการ์ดครับอันนี้เนี่ยแฟนแมนยูผมเชื่อว่าคงจะตอบแทนผมได้เลยนะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความจำเป็นที่จะต้องใช้บริการของ อาเจสซี่ลินการ์ดหรือไม่นะครับก็ให้แฟนๆตอบให้เลยนะว่ามันชัดเจนอยู่แล้วเนาะ และคนสุดท้าย พอล พ็อกบานะครับเมื่อเช้านี้เป็นข่าวว่าไม่ใช่คนสุดท้ายสิ พ็อกจะมีแฮร์รี่วิงส์อีกคนนะครับพ็อกบาเนี่ยเรอัลมาดริดสนใจแล้วก็มีคนทำนายไว้ด้วยนะว่าจบฤดูกาลนี้จะเซ็นกับมาดริดนะครับแล้วก็คนสุดท้ายคือแฮร์รี่วิงส์นะครับอันนี้เซาเกตบอกเลยว่าถ้ายังไม่ได้รับการันตีตำแหน่งตัวจริงนะครับเขาก็จะไม่ได้เล่นให้กับทีมชาติอังกฤษเขาจะหาคนอื่นมาแทนนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับเมื่อเช้านี้นี่ผมจัดเต็มให้กับแฟนแมนยูไปแล้วนะวันนี้ผมก็ไม่อยากจะรับปากแล้วแต่ว่าจะพยายามทำข่าวให้นะครับ คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยต้องขายนักเตะเพิ่มนะครับในเดือนมกราคมนี้ก่อนนะครับเอ็ดวูดเวิร์ดนะครับได้ออกมาเปิดเผยกับสื่อนะครับว่าโซชานโยบายของเอ็ดก็คือต้องการให้โซชาขายของเก่าไปก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นมาคอสโลโฮและคนอื่นๆนะไบยี่ฟิลโจนมาคอสโลโฮนะครับพวกนี้ต้องขายออกเจสซี่ลินการ์ดก็เช่นกันทีนี้เนี่ย การได้เงินก้อนใหม่มานะครับจะสามารถทำให้ความฝืดเคืองของสโมสรเนี่ยบรรเทาลงได้นะครับก็เอาง่ายๆเนาะ เขาเสริมกันตอนนี้เดี๋ยวรอดูกันเลยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเสริมใครบ้างนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเควินเดอบรอยน์นะครับกับเรื่องราวของสัญญาฉบับใหม่นะครับเดอบรอยน์เนี่ยใกล้ที่จะปิดดีลสัญญาฉบับใหม่นะครับรายละเอียดตอนนี้คือสัญญาของเดอบรอยน์เนี่ย เหลือสองปีครึ่ง เหลือสองปีครึ่งเท่านั้นนะครับเรอัลมาดริดปารีสแซงต์แชร์แมงนี่เขารอจ่อแล้วล่ะนะครับทีนี้เนี่ย ในปีหกแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยเดอะการ์เดียนได้บอกนะครับว่าข้อเสนอสัญญาใหม่นะครับสัญญาใหม่ของเดอบรอยน์เนี่ย จะยาวมากกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นู่นนะครับ แล้วก็ค่าเหนื่อยในการที่จะเสนอให้ ไม่เปิดเผยอ่ะโอ้โห สุดยอดเลยนะ เดอบรอยน์เนี่ยยิงไปทั้งหมดนะครับ สอง ประตูกับอีก สิบเอ็ด แอสซิสต์ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็ตามนี้ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับกับโมเมดซาร่านะครับ ทีละประเด็นนะ ลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับซาร่านะครับ แต่ตอนนี้ไอการเซ็นมันยังไม่ชัดเจนนะครับ ทีนี้ลิเวอร์พูลมีเหตุผลข้อเดียว เป้าหมายก็คือให้ซาร่าอยู่ต่อนะครับ อยู่ต่อสัญญาของซาร่ามันหมดในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ถือว่าเหลือไม่นานนะครับ ทีนี้เนี่ย การต่อสัญญาฉบับใหม่กับโมเมดซาร่านะครับ น่าจะเป็นการเซ็นสัญญาแบบยาวกว่านี้นะครับ ก็ผมขออนุญาตรอ Official อย่างเป็นทางการนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแจ็คกรีลิชกับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ดูเหมือนว่านะครับลิเวอร์พูลไม่สนใจเซ็นสัญญากับแจ็คกรีลิชนะครับ ค่าตัวของแจ็คนี่ไปไกลมากนะครับ หนึ่งร้อยล้านปอนด์แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยปัญหาคือคนซื้อนะครับ ใครจะมาซื้อล่ะ เมื่อค่าตัวแพงขนาด ขนาดนี้นะครับ ก็รอดูกันนะครับ แค่จะแจ้งว่าลิเวอร์พูลไม่สามารถเซ็นสัญญากับแจ็คกรีลิชได้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเรเนโตซานเชสกันนะครับ ก็เอายืนยันชัดเจนนะว่าลิเวอร์พูลไม่สนใจเรเนโตซานเชสนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอ่านักเตะของสโมสรลิวส์นะครับ ก็เป็นสเวนโบทแมนสเวนโบทแมนคือใครพูดถึงสเวนก็นึกถึงสเวนโกรันอีริกสันเลยเนาะ อ่าสเวนโบทแมนเนี่ยเป็นนักเตะวัย ยี่สิบ ปีนะครับของสโมสรเฮเลวีนนะครับสโมสรเฮเลวีนซึ่งเป็นลีกในฮอลแลนด์นะครับ เด็กคนนี้นะครับสวมเสื้อหมายเลขห้าเล่นตำแหน่งกองหลังให้กับทีมชาติฮอลแลนด์แล้วนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือสถิติต่างๆของเด็กคนนี้นะครับมีผลงานที่ดีมาก แต่เด็กทุกคนที่มาเติบโตที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะต้อง ปรับสภาพตัวเองก่อนนะครับเผลอๆนะปรับไม่ได้เนี่ยก็อดเหมือนกันนะครับ ก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอ่า ใครนะเดวิดมอยเออเอา เดวิดมอยเนี่ยเขายอมรับเลยนะว่าเดือนกันยาที่ผ่านมาเนี่ยเขาติดโควิด แต่พอติดโควิดเนี่ยจนถึงวันนี้นะที่กำลังผมกำลังอัดอยู่เนี่ยเดวิดมอยกล่าวว่านะครับว่ามาตรการของรัฐบาลเนี่ย มันมันถ้าตรวจนักฟุตบอลนะอาทิตย์ละสองครั้งเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าทุกคนกลัวหมดนะครับก็ตามรายงานนะครับว่า ทางสโมสรเวสต์แฮมเนี่ย จะช่วยเหลือนะครับคนช่วยเหลือการตรวจอะไรพวกนี้นะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวสุดท้ายนะครับจอห์นนี่อีแวนนะครับล่าสุดนะครับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับเตรียมที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับจอห์นนี่อีแวนนะครับอีแวนมาอยู่กับเวสต์บอมนะครับในปี สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัว สามจุดห้า ล้านปอนด์นะครับ อ่าพอตอนหลังปั๊บก็มาอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็เป็นเซนเตอร์แบ็กตัวหลักมาตลอดนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวการย้ายทีมตลาดนักเตะล่าสุดนะครับในช่วงเช้าวันนี้นะครับเรื่องราวสำคัญนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ายินดีกับเมสซี่ด้วยหกร้อยสี่สิบสี่ประตูจากการเล่นให้กับสโมสรเดียวนะครับก็ตอนนี้เองเนี่ยสถิติของเมสซี่เนี่ยน่าจะยิงได้มากกว่านี้แหละนะครับ สอง เรื่องราวของแจ็คกิลิสกับลิเวอร์พูลไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับแล้วก็น่าจะเป็นโอกาสของแมนยูกับแมนซิตี้ สาม การต่อสัญญาฉบับใหม่ของเควินเดอบรอยน์นะครับรอรายละเอียดกับค่าเหนื่อยดีกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นแค่ข่าววงในออกมานะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่คือสรุปข่าวการย้ายทีมทั้งหมดในช่วงเย็นวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ